นี่ฮอทดอกหนึ่งนายไปเล่นเกมมาใช่ไหมเมื่อวานน่ะทำไมนายรู้อ่ะก็นายหัวร้อนซะขนาดนั้นน่ะ
ครั้งนี้เนี่ยมีแต่เครื่องเล่นหวาดเสียวทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งของต่อไปที่แป้งจะใช้เนี่ยก็เป็นเครื่องเล่นที่แป้งเคยเล่นที่เกาหลีมาเหมือนกัน เจ้าเครื่องนี้นะคะ ถ้าใครเคยดูทริปเกาหลีเนี่ยจะรู้เลยว่ามันเป็นอะไรที่มึนหัวมากๆเลย เอาล่ะเดี๋ยวเราจะสร้างไว้บริเวณตรงนี้ดีกว่าค่ะ ปึ้งข้างๆร้านขายน้ำนี่เลยนะคะ ซึ่งในการสร้างเครื่องเล่นแต่ละครั้งนะคะ ตัวเกมเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเทสก่อนค่ะ เพราะว่าอะไรเนี่ยเหรอ เพราะว่าให้เราเนี่ยตรวจความปลอดภัยซะก่อน ไม่งั้นคนเล่นเนี่ยอาจจะตายก่อนเล่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งข้างๆกันหน่อยดีกว่าค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นวงล้อกลมๆใช่ไหมเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเอานาฬิกาติดลงไปนะคะ บริเวณขอบๆก่อน และจากนั้นนะคะเราก็หมุนนาฬิกาแบบนี้ นี่มันก็จะคล้ายๆกับอลิสดินแดนมหัศจรรย์เลยนะคะ ต่อไปเนี่ยแป้งจะสร้างเป็นไฟก่อนค่ะ ว้าว อันนี้สวยจังเลยอะเหมือนไฟที่ติดอยู่บนหอคอยเลย เอาโน้ตดนตรีนะคะมาใส่ตกแต่งด้วยค่ะ มันอาจจะดูเละๆไปหน่อยนะคะ แต่ว่าพี่แป้งตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้นะ มันจะคล้ายๆกับว่าของทุกอย่างเนี่ยมันกำลังพังแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะไปเล่นเครื่องเล่นที่มันเวียนหัวสุดๆเลย ดินแดนอลิสของแป้งก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าเราจะเปิดเครื่องเล่นใหม่ของเราให้ผู้เล่นเนี่ยได้ใช้บริการนะคะ ดูซิว่าคนจะให้ความสนใจเครื่องเล่นใหม่ขนาดไหน
เชิญเลยครับ เครื่องเล่นของเราเนี่ยสนุกชัวร์โอ้โห จะเดินทะลุกันตรงนี้เลยเหรอพวกเธอมีพลังงานพิเศษใช่ไหมเนี่ย
เจนขนลุกเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ
สนุกมากโอ้โห ฉันชอบ
โอ้ จะหลุดจะหลุดจะหลุด
ไม่หลุดหรอกค่ะที่รัก
ลองดูหน้าเจ๊คนนี้สิคะ หน้าตาเขาเนี่ยสนุกสนานมากเลยนะเนี่ย
ดีนะเนี่ยที่ฉันใส่สเปรย์มาเยอะเดี๋ยวผมไม่เสียทรงเลย
ก็ถือเป็นเครื่องเล่นที่น่าลองเหมือนกันนะคะ โอ้โห เหมือนที่แป้งเล่นที่เกาหลีเลย แต่อันนี้เนี่ยใหญ่กว่ามากๆเลยค่ะ ถ้าเราได้ลองเล่นนะ โอ้ คนจะตกลงไปหรือเปล่าเนี่ย
เหรียญ50 ตังค์หนูตกลงไปแล้วอะ
วันนี้เนี่ยสร้างแต่ของใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ และของเล่นสุดท้ายที่แป้งภูมิใจนำเสนอมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือนี่เลยบ้านผีสิงนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่คิดไม่ฝันนะคะ เพราะว่าบ้านผีสิงเนี่ยมันไม่เคยอยู่ในของเล่นของเราเลย แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นผู้เล่นนะคะที่เขาได้ทดลองทำกันดูค่ะ ก็จะเป็นรถไฟเหาะนี่แหละ แต่ว่าตกแต่งรางข้างในนะคะ ให้มันดูมีอะไรวับๆแวมๆผีๆบ้าง เอาละสร้างกันตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ใหญ่โตมโหฬารตึง ซึ่งของเล่นชิ้นนี้นะคะ ก็คล้ายๆกับรถไฟคุณปู่ค่ะ นั่งได้น่าจะประมาณ 4 คนต่อรอบหนึ่งนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาตกแต่งข้างหน้ากันก่อนดีกว่า บรรยากาศข้างหน้าบ้านผีสิงนะคะ แน่นอนเลยว่าจะต้องเป็นไอ้เจ้าตัวนี้ เราจะเอาต้นไม้พวกนี้นะคะวางหนึ่งฝั่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยไฟข้างๆตรงนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอใส่เอฟเฟกต์หน่อย เอาใส่ทั้งหมด2ฝั่งเลยละกัน โอ้โหโชติช่วงชัชวาลมากๆ แป้งจะไม่ค่อยตกแต่งอะไรมากนะคะใน part นี้ เพราะว่ารู้สึกว่ายังโหลดพวกของตกแต่งไม่เยอะเท่าไหร่ เราเอาเป็นของหลักๆไว้ก่อนเลยละกันนะคะ อันนี้เนี่ยก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าจะพอเปิดได้แล้วเนาะ เอาละค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ตอนนี้บ้านผีสิงของเราได้เปิดแล้วค่ะ ใครอยากจะเขย่าขวัญสันประสาทนะคะ ขนหัวลุกเนี่ยเข้ามาเลยค่ะ
ดูเหมือนว่าจะมีผู้กล้าเข้ามาแล้วสินะ <laughs> ฉันจะหลอกมันให้หัวโกรนไปเลย
นี่รู้ไหมจ๊ะว่าเขาเอาศพคนตายเนี่ยมาทำบ้านผีสิงจริง ๆ ด้วยนะลูก จริงเหรอคะแม่หนูไม่เห็นจะกลัวเลย ต้องกลัวสิลูกแม่ยังกลัวเลยเนี่ยขนหน้าแข้งแม่ลุกหมดแล้วลูก โอ้โห เอฟเฟกต์เขานี่อลังการจริง ๆ เลยนะคะ เปิดไฟโอ้ยตายแล้วขนจั๊กแร้ลุกหมดเลยค่ะไม่เกรียมหมดเลยหนูนึกว่ากินทาโร่
มาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะเข้าไปในบ้านผีสิงกันแล้ว ดูเหมือนว่าข้างนอกเนี่ยนะคะ เขาจะสร้างได้โอ้โห สมจริงมากๆเลยค่ะ มีควันอะไรด้วยนะคะ
<laughs> โอ้ยข้างหน้านี่ก็เห็นแล้วค่ะผี นี่มันแค่จิบจ้อยลูกจิบจ้อย ข้างหน้านั้นมันยังมีอีก แม่คะหนูเห็นโครงกระดูกอีกอันหนึ่งแล้วค่ะ โอ้ยซ้ำกับเมื่อกี้เลยนะเนี่ย ลองดูอีกลองดูอีกลูก
ว้าว ตรงนี้เนี่ยเขาพยายามสร้างให้มันเหมือนแบบปราสาทที่มีโครงกระดูกนะคะ ตายหลายคนเลยค่ะ แล้วก็น่าจะเหมือนคุกเก่าอะไรประมาณนี้ไหม
แม่คะทำไมเขาใช้มุกเดิมเยอะจังเลยล่ะคะแม่ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก
นี่เราออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ปราสาทข้างนอกเนี่ยเขาก็ยังทำให้มันดูหลอนค่ะ มีเสียงอีกงอีกาด้วยนะ อะไรกันเนี่ย คนมาต่อบ้านผีสิงเยอะขนาดนี้เลยค่ะ แถมบ้านผีสิงอันนี้นะคะ ก็โอ้ผิดหวังนิดนึงเนาะที่มันยังดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เอาอย่างนี้ดีกว่า วันนี้เนี่ยสวนสนุกของเรานะคะ ขอนำเสนอบ้านผีสิงอีกอันนึงค่ะ ให้ผู้เล่นนะคะ ได้แยกย้ายมาตรงนี้บ้างดีกว่า เอาล่ะ แป้งได้โหลดบ้านผีสิงมา2อันนะคะ ซึ่งบ้านผีสิงนี้นะคะ มีชื่อว่าโกเทนค่ะ เอาล่ะโกเทนนั่นก็แปลว่ารถไฟผีสิงนั่นเอง
เตรียมตัวเซตระบบ ฉันขอเพิ่มความโหดเป็น 100% เพื่อที่จะเอาให้โดดเด่นกว่าอันนั้น
โหยนี่ไม่เคยคิดเลยนะคะเนี่ยว่าบ้านผีสิงเราจะได้รับความนิยมถล่มทลายจนคนทะลักออกมาขนาดนี้เลย เอาล่ะฉะนั้นนะคะ เราจะมาสร้างร้านอาหารตรงนี้หน่อยดีกว่าค่ะ เพื่อกอบโกยเงินจากลูกค้าหน่อยนะคะ เอาเป็นอะไรดีล่ะ รู้สึกว่าร้านที่เรายังไม่เคยสร้างนะคะ น่าจะเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ เราสร้างร้านแฮมเบอร์เกอร์ตรงนี้เลย นี่
ปลึ๊บ ร้านแฮมเบอร์เกอร์เปิดแล้วครับ
จากนั้นเนี่ยนะคะก็เป็นร้านนมปั่นค่ะ ตรงนี้เป็นร้านนมปั่นยี่ห้อวัวน้อย ฟึบ
ร้านนมปั่นมาแล้วครับ ร้านหมวกไพเรตก็มาครับ
เพิ่มแสงไฟตรงนี้นิดนึงนะคะ ส่วนแสงไฟฝั่งนี้เนี่ยเราจะเอาเป็นไฟธรรมดาค่ะ ตกแต่งข้างหน้าสวนสนุกนี้นะคะ ด้วยกระท่อมปีศาจ นี่ เอาใส่ลงไปเลย จากนั้นนะคะก็จะมีเอ้ย อันนี้เป็นหุ่นตัวใหม่นี่นา อ๋อ เป็นหุ่นแนวแนวอวกาศนะคะ ซึ่งอาจจะไม่เข้ากับธีมเราเท่าไหร่ค่ะ เราเอาเป็นแม่มดใส่ลงไปข้างหน้าเลยดีกว่า และก็ตรงทางเดินตรงนี้นะคะ แป้งจะเอาเอฟเฟกต์ซ่อนเข้าไปค่ะ เป็นเอฟเฟกต์ควันสีดำนะคะ เพื่อให้มันดูหลอนๆมากขึ้น นี่มันคือเวทมนต์หรือหอยเม่นกันแน่เนี่ยแป้งทำได้แค่นี้จริงๆค่ะ คือมันเหนื่อยมากเลย อันนี้เนี่ยใส่เอฟเฟกต์ไปประมาณเกือบ 20 อันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งใหม่แล้วกันนะคะ ดูเหมือนคนเนี่ยค่อยๆหลั่งไหลเข้ามาแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยอุ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าสวนสนุกของเราเนี่ยนะคะ มีคนเข้ามาถึง 2,800 คนแล้ว
เร่เข้ามาค่ะเร่เข้ามา อันนี้เนี่ยน่ากลัวชัวร์นะคะ ฉัน confirm ค่ะ อุ้ยตายแล้วนี่มันอะไรแล้วเนี่ยเสื้อผ้าฉันจะดำไหมเนี่ย ไม่ดำครับนี่มันคือเอฟเฟกต์ของทางเรา แน่คะกินอะไรมันเหม็นๆน่ะเขาน่าจะใช้น้ำจากท่อหรือเปล่าครับ
มาลองเข้าไปดูกันดีกว่านะคะว่ามันจะสนุกกันแค่ไหน
โอ้ยแม่คะ
โอ้ยเมื่อกี้เห็นเด็กไหม เด็กนี่เอาขาแทงขึ้นมาเลยนะ
ลูกอย่าเอาขาแทงขึ้นไปลูก ไม่ได้หรอกค่ะแม่หนูตื่นเต้นเกินไป
ยิมนาสติกมาก มาถึงด่านแรกนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีอัศวินค่ะ คอยจะเอาหอกแทงเรานะคะเนี่ย ต่อไปก็เป็น
นี่มันคืออะไรเนี่ยอ๋อพวกเราคือถังครับน่ากลัวไหมครับไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย
เฮ้ยแมวของเราก็กลายเป็นสีเขียวด้วย สงสัยจะทำเอฟเฟกต์เหมือนจริงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ข้างฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็นหม้อต้มค่ะ
นี่เคยต้มสมองมาก่อน
ให้ตายเหอะ มีไอ้นี่ด้วยค่ะแม่มด
ฉันจะเผาแกจ้ะฉันจะเผาแก โอ้ยหนูอยากกินมันเผาเลยค่ะแม่ แม่ก็อยากกินเหมือนกันลูกตั้งแต่เห็นแม่มดคนเมื่อกี้
เปิดประตูมาอีกฉากหนึ่งแล้วค่ะ ฉากนี้นะคะเป็นฉากศพค่ะ เขาก็จะเอาพวกแบบ โครงกระดูกนะคะ แล้วก็
แม่คะเราจะตายไหมคะแม่โอ้
โอ้ยเกือบไปแล้ว
ไม่ตายหรอกลูกไม่ตายหรอกลูกเขาคงไม่ทำอะไรให้คนตายในสวนสนุกของเขาหรอกมั้งลูกนะ
ถึงแล้วค่ะ ก็เป็นบ้านผีสิงที่ทำดูละเอียดดีนะคะ อันนี้เนี่ยยังน่ากลัวกว่าอันเมื่อกี้อีกนะเนี่ย
โอ้ยดีสวนสนุกหรือตลาดนัดแถวบ้านฉันเนี่ยคนเยอะขนาดนี้พวกเราตัวซ้อนกันมาติดมากเลยครับแม่นี่หลบไปปล่อยให้นมวัวเนี่ยเดินหน่อยได้ไหม
โอ้โห เจ๊นมวัวนี่ก็แทรกแซงมาค่ะ เอาล่ะ ต่อไปนะคะ แป้งคิดว่าน่าจะเป็นเครื่องเล่นสุดท้ายแล้วค่ะ ที่เราจะสร้างกันในวันนี้นะคะ เฮ้ย เครื่องเล่นมังกรพังค่ะ เอ้ย พังได้ไงล่ะเนี่ย
โอ้โหตายแล้วหนวดจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยมังกรพังอุ้ยมีคนนั่งเข้าไปแล้วด้วยขอโทษนะครับทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนวดขอไปเอาเนื้อมาปิ้งก่อนไฟกำลังพอดีเลยแม่คะนี่พวกเราจะได้เล่นเครื่องเล่นนี้ไหมคะเนี่ยหนูอยากเล่นจะตายอยู่แล้วใครแม่แกลูกฉันอยู่ข้างหลังต่างหากเอาล่ะคะหนูขอโทษ
และของเล่นชิ้นต่อไปนะคะ ที่เราจะมาสร้างนั่นก็คือนี่เลย Hyper Spin ค่ะ ซึ่งเป็นของเล่นที่เรายังไม่เคยสร้างมาก่อนนะคะ แป้งขอสร้างไว้บริเวณใกล้ๆสวนสนุกตรงนี้ดีกว่าค่ะ ปึ้ง ซึ่งอันนี้นะคะแป้งจะสร้างให้เป็นโซนแบบเด็กๆนิดนึง การตกแต่งข้างนอกนะคะก็จะมีแต่ตัวการ์ตูนทั้งนั้นเลย นี่ตัวนี้เลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือเจ้าม้ายูนิคอร์นนะคะ เราจะใส่ไว้ข้างๆตรงนี้เลยฟลึบน่าจะพอได้อยู่นะคะเนี่ย แต่ก้อนหินก้อนนี้เนี่ยมันดูแปลกๆไปหน่อยแป้งขออนุญาตลบออกนะจ๊ะ เอาละมาดูเจ้าม้ายูนิคอร์นตัวนี้ ดูน่าสงสารยังไงก็ไม่รู้
เฮ้ยเขาสร้างผมมาแบบไม่มีรูจมูกด้วยล่ะครับ
รู้สึกสงสารเจ้าม้ายังไงก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวแป้งขอตกแต่งรูจมูกมันหน่อยดีกว่าค่ะ เอาอะไรมาใส่รูจมูกวันนี้นะ แป้งคิดว่าถ้าเป็นต้นไม้แห้งเนี่ยน่าจะโอเคนะคะ เอาละ <laughs> ต้นไม้ นี่ได้ละ เราจะประยุกต์ใช้อันนี้นิดนึงนะคะ เอาละตอนนี้เราจะทำการสร้างขนจมูกให้จับม้าน้อย พอได้อยู่พอได้อยู่ ตอนนี้เนี่ยก็ดูคล้ายๆกับเป็นรูจมูกแล้วค่ะ yes และแล้วเราก็ทำสำเร็จแล้วค่ะ เราได้สร้างรูจมูกให้กับม้าแล้ว
ขอบคุณมากนะครับที่คุณช่วยสร้างรูจมูกให้ผมคุณได้เปิดวิสัยทัศน์การหายใจของผมครับ
<laughs> เป็นอะไรที่สร้างสรรค์สุดๆเลยค่ะ มีมิกกี้เมาส์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามิกกี้เมาส์ไว้ข้างๆตรงนี้ดีกว่า นี่มิกกี้เมาส์2ตัวนะคะ จะคอยเชียร์เด็กๆให้เล่นเครื่องเล่นนี้อย่างสนุกสนานค่ะ และก็ตามด้วยเจ้าจินนี่ค่ะนี่ร้านจินนี่ได้เปิดแล้วครับ ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะ เพราะมีเจ้าระเบิดด้วย นี่ใส่ลงไปอย่างนี้เลย และตามด้วยเจ้านี่เลยค่ะ ใครยังจำเจ้าหมาสปริงใน Toy Story ได้บ้าง พี่แป้งเนี่ยได้โหลดมานะคะ แต่ว่าเราจะทำแบบธรรมดาเนี่ยมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าหมาตัวนี้นะคะ เอาตูดเนี่ยทิ่มขึ้นมาดีกว่าค่ะ หมุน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 แบบนี้ จากนั้นเนี่ยก็เอาหัวมันก้มลงไปเลยค่ะปึ๊บ โอเค พอตูดมันพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็เอาตัวมันเนี่ยโผล่ขึ้นมาตรงนี้ดีกว่า ฟืบ
เฮ้ยจะเอาผมลงไปในนั้นทำไมล่ะครับแกไม่สมควรที่จะยืนออกมาทั้งตัวแกเป็นหมาสปริงแกสามารถยืนได้
เอาล่ะเท่านี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่าเจ้าหมาสปริงเนี่ยตัวยาวมากๆเลยค่ะ และความเจ๋งของโซนนี้นะคะ ยังไม่หมดเพราะว่าพี่แป้งเนี่ยขอแทรกฟองสบู่ไว้ด้วย เวลาเด็กๆนะคะ ต่อคิวเนี่ยจะได้เริงร่าไปกับฟองสบู่ค่ะ เพื่อให้โซนนี้เนี่ยดูสวยงามมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งโซนนี้เนี่ยให้เป็นต้นไม้รูปหัวใจค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไฟนะคะ ติดตามทางเดิน โอ้โห อลังการงานสร้างสุดๆ นี่มันเหมือนดินแดน fairy tale เลยนะคะเนี่ย โอ้โห น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นไฟสีม่วงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังดูเหมือนมีดอกไม้ติดอยู่กับต้นไม้ด้วย เอาล่ะโซนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ แป้งคิดว่าเราเนี่ยน่าจะเปิดเครื่องเล่นได้แล้วค่ะ เพื่อดึงดูดให้คนเข้ามาดีกว่าเนาะ ตกแต่งโซนนู้นเสร็จแล้วนะคะ แป้งขอตกแต่งโซนบ้านผีสิงอีกสักนิดนึงค่ะ แป้งคิดว่าโซนบ้านผีสิงเนี่ยเราควรจะทำให้พื้นมันดูดำๆมืดๆหน่อยนะคะ นี่เฉพาะตรงนี้เลยดีกว่า มันจะคล้ายๆกับพื้นดินเหนียวนะคะเนี่ย และจากนั้นนะคะ แป้งจะใส่เป็นต้นไม้รอบๆเลยดีกว่าค่ะ มันจะได้ดูสยดสยองมากขึ้น เท่านี้เนี่ยก็น่าจะโอเคแล้วนะ ต่อไปเนี่ยเราจะใส่พวกต้นไม้หยุยๆไว้นะคะ นี่เอาไว้ตรงนี้เลย และระหว่างกลางระหว่างบ้านผีสิงทั้งสองอันนี้นะคะ แป้งจะเอาต้นไม้สุดโหดเนี่ยวางลงไปเลยค่ะ ปึ้ง ดูสิว่าต้นไม้นี่เนี่ยดูละเอียดมากเลยนะคะ มีแม่มดเนี่ยคอยร่ายเวทด้วย แถมข้างในต้นไม้เนี่ยก็มีไฟด้วยค่ะ
โอ้โห ร้อนไหมล่ะร้อนไหมล่ะก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ
เอาเลยค่ะก่อนจะจากกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นของเล่นใหม่กันดูดีกว่า แต่ว่าดูเหมือนว่าของเล่นนี้นะคะ จะไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่เลย
โอ้โหมีแต่คนแก่ๆทั้งนั้นเลยที่มาเล่นว่าใครแก่ฮะอยากมีเรื่องเหรอพวกเราไม่ได้แก่พวกเราแค่สูงอายุเฮ้ยเมื่อไหร่ฉันจะได้เข้าไปเล่นสักทีล่ะฉันก็อยากเล่นเหมือนกันนะเนี่ย
เอาล่ะได้เข้าไปเล่นแล้วค่ะ เลือกที่นั่งตามต้องการเลย ขอส่องลุงหนวดนี้หน่อยละกัน
ดีที่รักจำวันที่เราเคยไปเล่นเครื่องเล่นกันได้ไหมจ๊ะถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันนั้นได้นะฉันจะไม่มาเล่นกับเธอเลยฉันไม่อยากเป็นแฟนเธอ
เอาเลยค่ะตอนนี้เนี่ยเครื่องเล่นของเราได้หมุนไปแล้วนะคะ ดูมันก็คล้ายๆกับพวกม้าหมุนปกตินะคะเนี่ยมีอะไรพิเศษกว่าชาวบ้านเขาไหมเนี่ย
พวกเราพิเศษกว่าชาวบ้านนั่นก็คือเราหมุนวนเป็นวงกลมได้ยังไงล่ะ
โอ้โห พอเรามองนะคะเราก็จะอุ๊ยอุ๊ยมันเหวี่ยงแรงขึ้นค่ะ
โอ้โหอันนั้นเหวี่ยงแทบจะหลุดแล้วเฮ้ยที่รักคะฉันเห็นน็อตหลุดออกมาตัวหนึ่งตายแล้วฉันหวาดเสียวมากเลยค่ะคุณ ดูไขมันของเธอสิกระเพื่อมเชียว
และนี่คือความรู้สึกของคนที่ได้เล่นเครื่องเล่นนี้
โอ้โหที่รักถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวเราอย่ามาเล่นเครื่องเล่นนี้เลยเนาะฉันจะอ้วกว่าแล้วล่ะค่ะว่าทำไมเครื่องเล่นนี้ถึงไม่มีคนเล่นนะเฮ้ยมันเสียวไส้มากเลยค่ะเสียงเธอนี่มันสะดีดสะดิ้งเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดีดปากเลยโอ๊ยอย่านะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะบอกว่าสวนสนุกของเราเดี๋ยวค่อนข้างใหญ่แล้ว ถ้ามันมีเครื่องเล่นใหม่อะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะมาเล่นให้ดูใหม่แล้วกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะ อย่าลืมนะแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยจ้ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ